วันนี้เราก็อยู่สวนมะม่วงของเรานะคะ เราจะมาดูมะม่วงใหญ่ งามเมืองย่าลูกใหญ่มาก สวยมาก นี่ ต้นเขาเล็กๆเองนะเพื่อนๆ ดู อันนี้เราห่อไว้จนลูกสุกเหลืองแก่เต็มที่แล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บมะม่วงงามเมืองย่ากัน ว้าว เพื่อนๆ สีสวยมากงามเมืองย่าหรือว่าเขียวใหญ่ อันนี้แก่จัดแล้วก็พร้อมที่จะต้นนี้ประมาณอายุ3 ปีแล้วนะคะตอนนี้ ลูกใหญ่ๆเลย สีสวยมาก นี่ก็คือมะม่วงที่เรามาเก็บวันนี้นะคะเพื่อนๆดู ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ของมะม่วงเรา ไปกัน ลูกเล็กของเขาเดี๋ยวเราจะเก็บไปกินแบบเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพื่อนเราจะพามาดูงาช้างแดง ต้นนี้เพิ่งปลูกอายุ1 ปี แล้วลูกใหญ่มาก ดูนะคะ นี่ ต้นเล็กๆงาช้างแดงลูกใหญ่มากกินสุกนะคะ เพราะว่าผลดิบจะมีรสเปรี้ยว ดูดิเพื่อนๆ ต้นแค่นี้แต่ลูกเขาเยอะมากแล้วลูกเขาใหญ่มากนะเพื่อนๆงาลูกนี้ ต้นแค่นี้เอง โคตรเสียดายมันเน่า แต่ลูกใหญ่มาก งาช้างแดงของเราเน่าเราก็จะทิ้งไว้ที่โคนแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยของต้นมะม่วงต่อไปนะคะ ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นเก็บได้เลยเนาะ งาช้างแดงอายุ1 ปี ตรงนี้ เก็บได้เลย เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็สุกแล้วนะคะ ลูกสีแดงสวยตรงนี้ด้วย โอ้โห ตรงนี้ด้วย โอ้ยมะม่วงงาช้างแดง ต้นเล็กๆแค่นี้ได้เป็น10 ลูกเลยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่นับลูกที่มันเสียเนาะ ได้เยอะมากเลย รู้สึกว่างาช้างแดงมันจะดกที่สุดเลยนะเนี่ย นี่จะเป็นมหาชนกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า เรากลัวเขาจะหนอนลง ใกล้จะหมดฤดูมะม่วงแล้ว อันนี้มหาชนกค่ะ เริ่มมีแมงลงแล้วมหาชนก เพราะว่าฝนตกหนัก เพื่อนมาดูมหาชนกที่มันสุก ลูกมันจะเป็นสีส้มๆนะคะ อันนี้ยังอยู่ที่ต้นอยู่เดี๋ยวเราจะเก็บมหาชนกกัน ก็มหาชนกต้นเล็กอายุประมาณ1 ปีนะคะ ได้ผลผลิตแล้ว ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นเพชรบ้านลาบเนาะ หรือว่าโชคอนันต์เนาะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นโชคอนันต์เราจะเก็บไปชิมกัน ต้นเล็กๆแค่นี้เองค่ะเนี่ย ไปกัน เพื่อนจะพามาดูมะม่วงแอปเปิลของเราต้นแรกนะคะ นี่อายุ6 เดือน ปลูกปีที่แล้วเป็นลูกแล้ว ต้นนี้ ต้นแค่นี้เองนะคะ เป็นลูกแล้ว นี่ เราจะเก็บกันเลยเนาะ มะม่วงแอปเปิลลูกนี้ หรือว่าเราจะยังไม่เก็บดี แต่มันก็น่าจะสุกแล้ว เราเก็บกันเลยดีกว่าเนาะ ได้เก็บมะม่วงแอปเปิลต้นแรกของสวนแล้วอุ๊ย นี่เพื่อนๆต้นเขาแค่นี้เองนะคะ ต้นเล็กๆเลย แต่มะม่วงแอปเปิลของเราอุ้ยสีสวยมาก ไปกันได้มะม่วงแอปเปิลแล้ว